เมื่อสบคมีประกาศให้ ล็อกดาวน์เราก็มาประชุมกันเพื่อเตรียมการว่าพี่น้องเราที่จะกลับมาจากพื้นที่เสี่ยงสีแดงสีแดงเข้มเราจะให้อยู่ที่ไหนนะคะ ได้ขอความอนุเคราะห์จากวัดต่างๆในพื้นที่ของเรานะคะเพื่อใช้เป็นสถานที่กักตัวนะคะก็ได้แก่ที่เราใช้ปัจจุบันนะคะเราก็วางแผนเพราะว่าวัดในเขตพื้นที่ของเราเนี่ยมีถึงเจ็ดวัด ปีนี้เราก็ เริ่มที่จะเรียนรู้แล้วเรียนรู้ประสบการณ์จากปีที่แล้วนะคะเราก็ได้มีการ จัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะคะเมื่อเราไปทำความสะอาดแล้วก็จัดเป็นฉากกั้นนะคะเพื่อให้ผู้มากักตัวไม่เกิดความอึดอัดแล้วก็จัดเตรียมที่นอนหมอนมุ้งให้นะคะเหมือนให้เขามากลับมาจากพื้นที่เราต้อนรับด้วยความอบอุ่นก็จะมีข้าวให้ทั้งสามมื้อนะคะเป็นข้าวกล่องเวลาช่วงกลางวันนะคะก็จะมีผู้ไปดูแลก็คือมีอสมนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ของอบตเราเองนะคะแล้วก็หน่วยงานกู้ชีพที่จะไปดูแลไม่ว่าจะเป็นการวัดอุณหภูมิช่วงกลางคืนเราก็จะมีอพปลนะคะไปอยู่เวรเพื่อรักษาความปลอดภัยให้ด้วยทุกคนที่มาจากต่างจังหวัดเนี่ยจะต้องรายงานตัว นะคะต่อศูนย์กักตัวนะคะต่อจุดต่างๆในในตำบลของเราเนี่ย คือต้องแจ้งล่วงหน้า คืออย่างน้อยสามวันเพื่อที่ให้เราเตรียมอุปกรณ์อะไรสถานที่ไว้นะคะแต่ถ้าจะกักตัวที่บ้านนี้ไม่ได้เลยนะคะถ้ามาจากพื้นที่สีแดงและสีแดงเข้ม นะคะยกเว้นที่มาจากพื้นที่สีเหลืองก็สามารถที่จะกักตัวที่บ้านได้เป็นเวลาสิบสี่วันเหมือนกันผู้ที่จะมากักตัวในวัดของเรานะคะจะต้องได้รับการตรวจก่อนนะคะแต่นโยบายจังหวัดก็คือว่า อาจจะต้องเข้ามาพักอยู่ก่อนหนึ่งวันพอรุ่งขึ้นอบต.ทุ่งกระเต็นของเราก็ก็จะจัดรถไปส่งที่โรงพยาบาลนะคะเพราะว่าบางบางทีได้คิวไม่พร้อมกันเราก็จะใช้รถปิกอัพนะคะแล้วก็ให้นั่งข้างหลังไปนะคะผู้ที่นำพาไปก็จะใส่ ชุด พี พี อี ก็จะก็จะรัดกุมนะคะเพราะว่าเราก็ต้อง save เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานของเราด้วย